หนังไก่กรอบๆจ้าเพื่อนๆกำลังเจียวหนังไก่แม่เจ๊กำลังเจียวหนังไก่อยู่นะคะเพื่อนๆใครอยากทานหนังไก่กรอบอร่อย แชทสั่งแม่เจ๊กเลยนะคะ แอดเฟซ แม่เจ๊ก สั่งเฟซทางทางเฟซแม่เจ๊กเลยนะคะแม่เจ๊ก ชาแนลแม่เจ๊ก ชาแนลนะคะเฟซ เฟซแม่เจ๊ก ชาแนลนะคะเพื่อนๆสั่งได้เลยนะคะ แอดเฟซสั่งแม่เจ๊กได้เลยนะคะปลาร้าทรงเครื่องของแม่เจ๊กก็อร่อยสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆสะอาดถูกหลักอนามัยแล้วก็ สุกนะคะเพื่อนๆสุกสุกทุกขั้นตอนเลยค่ะแม้ข่าตะไคร้กระเทียมปลาร้า แม่เจ๊กทำแบบสุกนะเพื่อนๆ กินแล้วไม่ท้องเสียนะคะเก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ หนังไก่หนังไก่กรอบนี่ก็ กรอบนานค่ะแม่เจ๊กเจียวแบบ ให้เขาได้กรอบนานๆเลยค่ะเราใส่แพ็คไว้ใน ในซอง ที่มีฝารูด อ่าเราไม่ตากลมตากอากาศไว้ก็เก็บได้นานเพื่อนๆเก็บได้หลายวันเลยนะคะ สั่งได้เลยนะคะแม่เจ๊ก ชาแนลเฟซแม่เจ๊ก ชาแนล แชทมาเลยค่ะแชทมา สั่งได้เลยนะคะ มีหนังไก่กรอบมีน้ำพริกกากหมูมีปลาร้าทรงเครื่องมีไส้กรอกหมูค่ะเพื่อนๆไส้กรอกหมูก็จะเอาแบบสุกแบบดิบก็ได้นะคะ ใครไม่ชอบเปรี้ยวก็ สั่งนะคะชอบเปรี้ยวหรือชอบ ไม่เปรี้ยวก็สั่งได้เลยนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็เอาแบบดิบไป หรือไม่ก็ ถ้าอยากได้สุกก็บอกเอาแบบเปรี้ยวแม่เจ๊ก็จะ เอาค้างวันให้เขาเปรี้ยวก่อนแล้วค่อยอบส่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ แล้วแต่ลูกค้าอยากจะได้แบบ แบบดิบหรือแบบสุกสั่งได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆจ้า